Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเกรซจะมาเป็นมาดามหนึ่งวัน
พี่แอนเป็นไรครับพี่แอน
อ้าวก็ฉันเป็นมาดามฉันไม่ได้พูดไงฉันก็เลยทำท่า
อ๋อ
อะไร
เนี่ยนะ
อะไร
อะไร
อะไรแย่งซีนเหรอ นี่ยังไงนะมาดามเกสเหรอ
ก็วันนี้เราก็จะอย่างที่บอกเราจะมาเป็นคุณนายเป็นมาดามหนึ่งวันนะคะก็คือ
มาดามเกสหนึ่งวัน
วันนี้เราก็จะนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรเลยแล้วก็จะใช้คนอื่นไปทำนู่นทำนี่ให้
มาดามเกสซาลอนมันทำผมใช่
อ๋อ
แต่ว่า
ไหม
เหมือนคนคิดกฎเขาจะบอกว่าถ้าสมมติว่าใช้ให้คนอื่นทำอะไรห้ามบ่น
อ๋อโอเคดีมากเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะ
มาค่ะ
งั้นต้องไม่ต้องใช้พี่ไอบทพี่ไอ
อ่ะ
อะไร
ยังไงอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าอย่าง
ยังไง
มา
แรกนี่อยากอะไรคะ
อยากได้สายชาร์จกับหวีค่ะ อยู่บนห้อง สายชาร์จ
ป้าเอาหวีให้
หนูเองหนูเอาสายชาร์จแบต
โอเคป้าไปเอาหวีก่อน
ชอบ
หัวยุ่ง
มายุ่ง
หัวยุ่งโอเคเดี๋ยวเอาหวีให้
เฮ้ ย
มาแล้วมีให้เลือกหลายอย่าง อันนี้หวีสแตนเลสนะดอลล่าร์ไม่ค่อยชอบนะอันนี้หวีพลาสติกดอลลาร์ค่อนข้างชอบอ่ะเลือกส่วนอันเนี้ยเป็นหวีของรีไทายของป๊าป๊ามาหวีย้อมผม
แล้วมันเอาไปทำอะไรครับ
หวีมาไปแล้ว 2-3 ที
ไม่เอา
เอานี่ไงมาดามเกสอ่ะ
แกต้องพูดว่า
อ่ะ
อยากให้หวีผมให้ด้วย
อยากเอาหวีแปรงในอ้า ไม่เอาป๊าป๊า
เดี๋ยวโดนลูกหลง
เพิ่งสระผมมา
อ่ะห้ามบ่นนะไม่บอกว่าเอาหวีอะไรเอาแล้วเอาหวีอะไร
เอาหวีแปรงบนห้อง
ไม่ได้แล้วหยิบมาแล้ว
อย่า
อ่ะต่อไปสายชาร์จจัดไป
โอ๊ย เอาหวีด้วย
นี่อะหวี
เอาหวีแปรงบนห้องสายชาร์จกับหวีแปรงบนห้อง
โอเค
หวีแปรงบนห้องมันมีแปรงเดียวเข้าใจไหมมันไม่ใช่หวีกลมๆแต่มันคือหวีแปรงสีดำอันใหญ่ๆระบุชัดเจนไปหยิบมา
อะไรนะ
อ๋อ
กิฟที่บอกว่าสายชาร์จแต่ไม่ได้บอกว่าสายชาร์จอะไร
อะไรชาร์จได้หยิบมาหมดเลยใช่ไหมกาย
อ๋ออันนี้เป็นปลั๊กพ่วงเอาไปก่อนเผื่อเจ๊จะเสียบหัว
อืม
อันนี้ก็เอาไปเถอะ
มันคืออะไรไว้ดิส
นี่เอามันไปให้หมดอ่ะ
แล้วสายชาร์จ Chromebook อะ
อ๋อนั่นไง อยู่ข้างใต้ใช่
กายกายบนโต๊ะบนโต๊ะ
อ๋ออ๋อ
นี่กายกายสายชาร์จนี่เอาอยู่ไปด้วยสายชาร์จบนโต๊ะเนี่ยขาวๆอะ
อ๋อใช่อันนี้ไวเลส แล้วก็ ใส่ชาร์จโครมบุ๊กครบ ถ้วน
แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าหวีแปรง
หวีแปรงใช่ไหม
เขาบอกว่าหวีแปรงพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นหวีที่เป็นรูปแปรงหรือว่าเป็นหวีกับแปรง
เพราะว่าเราต้องเอา ลวก หลุดอ้าว หลุด
อันนี้คือหยิบอยู่อะไรมากาย
แปรงไง
ทำไมอ่ะ
เอาก็หวีแปรง
อ๋อหวีกับแปรง
เออไป
พร้อมไหมกาย
เดี๋ยวให้เจลงไปเลือกข้างล่างนั่นน่ะ
เอาอะไรมาเยอะแยะ
เอาก็สายชาร์จแบตกับหวีแปรง
หวีแป้ง
นี่เอานี่
โอ้โห
เขาอยู่นี่เอากองให้เขาเลย
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหทำงานได้ดีมากเลยเนี่ย
เอาแปรงมาให้ด้วยนะเนี่ย
โอ้โหครบเลยเอากองไว้
ครบ
ถูกใจไหมฮะ
มีปลั๊กพ่วงด้วยอ่ะ
ปลั๊กพ่วงด้วยห้อยคอไว้
เอาไป
อันนี้เอาไปหวีดอลลาร์ทีหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาหวี
เอ้ยอย่า
นะ
ดอลลาร์ชอบเลยนะพร้อม
กาย
หวีผมอย่างนี้ใช่ไหม
อะไร ห้ามบ่นกฎคือห้ามบ่น
แบบนี้โอ้ห้ามบ่นห้ามบ่นโอ้หวีผมแบบนี้
อ๋อแล้วก็นี่ด้วยนี่ก็หวีผมนี่ก็หวีผมนี่
สวยสวยอ๋อ
ก็หวีผม
เป็นหวี
อันนี้ของตัวเองไม่ต้องทำหน้าอย่าแยงอันนี้ก็หวีผม
อย่าหวีแรงเจ็บ
เป็นไงบ้างเกสดีใจไหมเป็นมาดามเกสหนึ่งวันเป็นตอนนี้
มาดามเกสนี่ดีดีนะสบายนั่งเฉยๆเป็นคุณนาย
ใช้ปาก่สั่งชี้นิ้วสั่งอย่างเดียว
ใช แต่เราก็สนุก ไม่ต้องร้องกฎคือห้ามบ่น
อ่าเมื่อกี้เป็นอะไรกันครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะ สายชาร์จแบตเนี่ยโอเคมันก็ทุกคนก็มีเยอะอยู่นะหวีเนี่ยมันมีหลายหวีเพราะอะไร
มีหลายเครื่อง
ฮะไหนมันอันนี้เหมือนหวีเหมือนดอลลาร์เลย
ไม่ อันเนี้ยคือหวีที่ใช้ปกติเป็นประจำแบบแปรงปกติ
อันนี้ไว้ทำอะไร
อันเนี้ย
อ๋ออันนี้ไว้ทำอะไร
คือเอาไว้แบบทำผม
อ๋อ
แบบเห็นไหมเวลา
ทาเปีย
แสกผม
มาใช้
แล้วเนี่ย
อันเนี้ยเอาไว้ใด แต่หนูก็ไม่ใช้
แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ชอบเฉยๆมันเกาหัวดี
<laughs> เดี๋ยว อ่ะโอเคหวีมีหลายฟังก์ชันไม่ผิดแต่ว่าแปรงสีฟันเนี่ย1 2 3 4มี5อัน
สงสัยอันนี้เอาไว้เล่น
แปรงทีละ5อันเหรอ
ใช่ก็เวลาแปรงทีก็แปรงอ่ะ
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ คืออันเนี้ยเวลาเพื่อนมานอนบ้านอ่ะมันก็จะมีของเพื่อนติดไว้อยู่เนี่ย อันเนี้ยของเกดเอง
อ๋อเขามีทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ส่วน ใช่ส่วนอันเนี้ย
คือเขามาเอาของแม่แอนที่ห้อง
ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ของใคร ซึ่ง ไม่น่ามีของใคร แต่ว่าไม่รู้ว่ามาจากไหนด้วย
เกสได้พาใครขึ้นห้องอ่ะ
ก็ของเกดนั่นแหละ
อ่าเหรอเออ ส่วนไออันเนี้ยของเกดแล้วก็ของกีน เพราะว่าเวลามันมานอนบ้านมันก็จะใช้อันเนี้ย
แล้วถ้าเขาใช้ครั้งเดียวคราวหน้ามาเขาจะตบตีกันไหมว่าสีไหนของใครจำได้ปะ
เขาจำได้ไหม
จำได้
อ๋อจำสีไว้ได้
เกดจำให้หน่อยเกดจำให้เกดเก่งหน่อย
เหรอเขียนดีกว่าไหมเดี๋ยวเกตคราวหน้าก็
เมื่อกี้เขาก็จำได้
สมองเบอร์เบอร์บองบอง้
จำได
ขนาดถามว่าเมื่อวานกินอะไร
ไม่เป็นไรหรอกถ้าจำไม่ได้ก็สลับสลับกันไป
เออเนาะ
เบอร์บองบองบอง
แป๊บนึงพี่ถ้ามีคนติดโควิดคนหนึ่งนี่คือติดกันทั่วหน้าเลยนะ
เฮ้ยมันเว้นระยะห่างเชื้อตายหมดแล้ว
เออ
ใช่ใช่ใช่
ไม่สลับกันแปลกันไปขี้ฟันสลับกันไหม
จริงๆไม่ต้องมาหยิบอันใหม่ก็ได้ก็ใช้อันเดียวกัน
อ้าว อ้าว
อันนี้อะไรครับแปรงฟันหมูเหรอครับพี่
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าคุณนายเกสเขาจะทำอะไรต่อ
อ่ะคุณนายคะ อยากทำอะไรอีกคะ
เล่นมือถือค่ะ
เล่นมือถือเหรอคะอ่ะโอเค เล่นอะไร IG ใช่ไหม อ่ะโอเค IG อ่ะดู
มามาปัดอะไร
อ้าว ก็ IG ไงก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเร็วไม่พอใช่ไหม อย่างเงี้ยอ่ะทันไหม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 
ช้าๆหน่อยมา
อ๋อโอเคโอ้โหหนุ่มหล่อพอดีอ่ะ
ใช่มาย้อนลงมาก่อน เฮ้ย
ฮะ
กดมือแข็งๆดีๆอย่า
เฮ้ยอย่าใช้
ก็สองทีกด กดมาตืดเออ กดไลค์เขาหล่อไงเนี่ยเห็นไหมพี่พีหล่อไหม
กดไลค์ผู้ชายเหรอ
เออนั่นสิ
ใช่เขา
แล้วเนี่ยเหรอแล้วมีใครอีกมีใครอีก
นี่ย้อนกลับไปย้อนกลับไปย้อนกลับไปหนึ่งอัน
อ่ะกดสาวๆนั่นบ้างอ่ะ
ไม่
สาว
ทำไมกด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 เออกดอย่ากดกดเยอะเออเดี๋ยวมันอัน
อัน
เนี่ยหล่อไหมมา
มาว่าเขาสาวมากกว่า
โอ้โห
อ่ะมีใครอีกพอยัง
มามาถ้าเมื่อกี้มามาไทยอย่างเงี้ยหนูดูไอจีไม่ทันเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนอันเยอะได้อยากทำอะไรคะคุณนาย
เอา YouTube แล้วกันค่ะปัด
YouTube ใช้ยังไงคะมือถือ IG ใช้ยังไง
ปัด
อ๋อโอเคอันนี้ YouTube
เออ
อ่ะดูใครคะ
ดูก็
เอาใคร
เอาใครล่ะ
รู้แล้วบังคับดีกว่าเอาทูมาดามทีวีนะคะใช้ยังไงต่อคะ
ก็
เอาน้องเกดมีแฟน
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเอาอะไรคะ
ไม่อยากเห็นคลิปนะอันนี้
ทำไมถึงไม่อยากเห็น
ไม่อยากเห็น
ทำไม
หน้าพี่ไอ้
เห็น
เสียงเบาไปไหมคะ
เอาเปิดเพิ่มเสียงขึ้นก็ได้ค่ะ
ธันวานะ
อีกก็ได้ค่ะอีกโอ้โห
อ๋อ
ปีนี้อายุ10 ขวบแล้ว
ยังไงต่อคะ
นะคะก็
โอ้โห
ข้ามไปเนาะตรงนี้เนาะ
วันเกิด
ข้าม
ให้น้องกายด้วย
อายุเลข2 หลักครั้งแรกเลยทำไมจับแล้วไม่เคยกดติดคะ
มาเนี่ยมาเขาใช้มือถือไม่เป็นนะเนี่ยในกอสิ
นี่ไง
พยายาม
กอ
สืบสอบ
โอ้โหมา
เกินไปอ่ะอย่างนี้อ่ะเอาตรงนี้เอาตรงนี้
โอ้โหมา
เอาตรงไหนอันนี้ใครแม็กเกินไปอ่ะเกินที่จะดู
โอ้หนูไม่ดูแล้ว
เอ้าอะไรเราเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เกดบอกเกดหิว แม่แอนต้อง
เหรอ
แม่แอนต้องจัดเตรียมอาหารให้คุณนายเกดหน่อยครับ
ได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะอ่ะอัญเชิญคุณนายนั่งค่ะน้องกายขยับเก้าอี้ให้คุณนายเขาเซ
กินอะไรคะ
จะนั่งเก้าอี้ดีๆไปทำไมอ่ะนั่งอันนี้สิ นั่งอันนี้
เร็วๆค่ะคุณนายลุกขึ้นมานั่งดีๆค่ะเสียสถาบันคุณนายหมดนะ
นี่นั่งอันนี้
เมื่อกี้บอกว่าหิวใช่ไหมคะ อยากกินอะไรคะ
นี้
กิน อยากกิน มีเครื่องดื่มอะไรอ่ะแบบอร่อยอร่อยไหมคะ
ได้เลยค่ะคุณนายหม่าม้าจัดให้ค่ะ
พูดเยอะแล้วคอแห้งค่ะ
แห้งไปก่อนนะคะเดี๋ยวหยิบให้ค่ะ
โอ๊ยมามานานนะ
กฎคือห้ามบ่น
เร็วๆ
อ่ะ รอก็ต้องอยากกินของอร่อยก็ต้องใจเย็น
ระดับคุณนายอยากให้คุณนายดื่มเองต้องให้มีคนป้อนให้
อะไรนะอันนี้คือ
กาแฟดำหรืออะไร
อันนี้ชาดำ
ชาดำ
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 ชาดำชาดำชาดาดาดำชาดำชาดาดาดำ
ชาดำ เดี๋ยวนั่งเพลง
งงไหมรู้จักกันไหม
บอก มาก
อ้าวไม่รู้จักชาดาดาดำชาดำชาดำชาดาดาด
จะ โอ้โห เหนื่อยใจกับมามาจังเลย
ตอนนี้คือร้องเพลงวงบอก
า ปามี่ปามี่ปามี่
<coughs> ขม
เครื่อง ดื่มเย็นๆขมก็ดีต่อสุขภาพแล้วไง ไม่พอใจเหรอคะอ่ะไม่พอใจงั้นเปลี่ยนอย่างอื่นอยากกินอะไรบอกมา
เออ มีตอนนี้หนูอยากกินอะไรที่มันไม่ใช่แบบเครื่องดื่มแล้วค่ะมา
อ๋อ
มีแบบ
ดีต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะได้หมดเลย
อ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนขอเคลียร์กับคนนี้ก่อนคือยังไงคะ
เอาวันนี้ไปเก็บเลยมามา
อย่างนี้ เฮ้ย มันแย่ตรงไหนเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ก็ดีออก ก็ดีออกกินแล้วก็วางไว้ตรงนั้นแหละ ขอที่ดีต่อสุขภาพถูกต้องไหม
ค่ะ เอาแบบอยู่ท้องได้ไหมมา
เงียบ ได้เลยเงียบๆนะห้ามเสียงดังนะเข้าใจปะแย่งซีนนะ
เขาเป็นอะไรของเขาครับคนนี้
วันนี้คือนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เป็นมาดามมีคนแย่งบทบาทมาดามไปอ่ะ
กินกล้วยเหรอคะ
ดีต่อสุขภาพ แถมอยู่ท้องนะแถมอร่อยนะแถมหอมมากอะไร
อ่ะขอบคุณนะ เอ้าของโปรดกาย
นะ เอ้ยไม่เกี่ยว นี่
โอ้โหแล้วดูกิน
ดูดิ ดูเกต
นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะ
แล้วดูมันกัดนะ
ไม่เป็นไรเพราะว่า
มาดามกินเองไม่ได้ใช่ไหมครับ
ห้ามจับเดี๋ยวมาม่าจะป้อนให้หนึ่ง กินเร็วๆก็แค่ฟันมัน ไม่เป็นระเบียบฟันมันเฉาะแค่นั้นเองมันไม่ได้อมไม่ได้โดนน้ำลายอ่ะเร็วๆหนึ่งสองไม่กินเดี๋ยวจับยัดเลยอ่ะกินเร็วๆ กัดสิ เร็วก็อยู่นิ่งๆห้ามจับมาม่าอยู่นิ่งๆ
หมา
ทำไม อากาศกัดกัด นี่เคี้ยวช้าหมาจะยัดไปเรื่อยๆเร็วๆเคี้ยวช้าๆเคี้ยวเร็วๆ
เฮ้ยเสียดายครับพี่แอน
กินไปโดนเป้าตัวเองแล้วเนี่ย
พี่แอนต้องป้อนให้น้องหน่อย
อ่ะอาปาก ห้ามเอาคายออกมา หยุดเร็วเร็ว เร็วเร็ว
สงสารน้องเถอะอย่าทำอะไรอย่างนี้น้องเลยเนาะ น่าสงสารเนาะใช่ไหมเกส
ทำไมปากมันลึกจังยัดกล้วยเข้าไป
ไม่เกี่ยว
เป็นไงครับชีวิตหนึ่งวันการเป็นมาดาม สบายไหม
พอค่ะ
พี่อุตส่าห์เป็นห่วงเกสกลัวเกสจะแบบรู้สึกเหนื่อยกับการเรียนพี่ก็เลยหาคนแบ่งเบาภาระให้ นี่พี่ก็ช่วยเกสเต็มที่เลยนะเนี่ยพี่รักน้องมากเลยนะรู้ไหม
น้ำตาจะไหล
ซึ้ง
ทรมาน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นคลิปนี้ไปอยู่ในช่องมาดามแอนนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปเอาคืนให้บ้างนะคะก็ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย